เกมไม่ใช่ เฮ้ย
อ๋อถนัดเลยอย่างเงี้ย
เอาแล้วพบคนเกเร
<laughs> คุณคิวได้การกระทำใจเกเรนะ
ถนัดเลยอย่างเงี้ย
การกระทำใจเกเรนะคุณคิวนะ
เออผมนี่บอกเลยว่า
เหี้ย
พบคนเกเรโปรดแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
No ไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
ใส่โดดตู้ไปแล้วจ้า
ใส่เปิร์กจุกวันเสาร์
การกระทำใจเกเรนะอืม
อืมเตรียมโดนล่อตูดให้ดีแล้วกัน
บอกเลยว่าคนเตรียมประตูหลังไว้ให้ดี
เออไปเตรียมตัวหลังให้ดีนะ
คำพูดก็ต้องใจเกเรนะ
เฮ้ยเชื่อมันดิห้ามตัวเองไม่ให้รักใคร
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
คุณโรสยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ประเดิมกงล้อนะพวกเราสามคน
เย้ อยากให้โดนขนาดนั้นเลย
เอออยากพวกเราสามคนโดนไปละแต่คุณคนเดียวละ
เฮ้ย เฮ้ย อยากลงคนแรกจัง อยากตายคนแรกจัง
เออคุณคิวลากใส่เขาไป ลากใส่ไปเลย
ได้เลย ระวังตูดไว้ดีๆนะโอ๊ต
เออ มาลากสวนเนาะ
ลากใส่ไปเลย
อุ้ยลากมาลากกลับไม่โกงครับฟู่
มึงโดนเซ็ตหย่อแน่
เราจะโดนกูเซ็ตหยอกก่อนเลยอันดับแรก
แต่เขาใจเออแต่เขาใจเกเรนะ
ๆเขาจ้องจะเล่นคุณ
ระวังนะ ระวังนะ
เกเกหรือเปล่า
อ่า
เออยังไม่เข้าเกมเลยรีบเหรอ
เอายังเอายังเอารีบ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 
รีบเหรอ อ่ะเข้าเกมรอรอรอเข้าเกมก่อน
ผมนี่ ผมนี่แหมมอ้ายก็
แหมอายก็หวะเฮ้ยแหมอายก็
แหม อะไรก็
<laughs> ใจเกเรจัดเลยนั่นน่ะ เอาละเริ่มได้เลย
แล้ว คนเกเร
อุ้ยเก้าวิเก้าวิ
เก้าวิเหรอ
เอาชิบหายแล้ว
อยากโดนก้าวหยอมาล่ะ
เอาวะ
โอ้ย
อยากโดนสักหยออ่ะ
ไม่มีหรอกเก้า
เนี่ย
โหแล้ววิ่งไปกลาง
วิมีแต่เก้านิ้ว
เอออยากโดนเก้านิ้วอ่ะ
โหแล้วมันวิ่งแบบวิ่งห้าวจัดเลยเฮ้ยใจเกเร
ลีเจียนนะ
เฮ้ย
ใจเกเรคุง
ลีเจียนกำลังจะมาเซตหย่อแล้วนะ
ใจเกเรคุง
ฉีกแล้วครับฟู่
เฮ้ยอยู่บ้านใหญ่นะใจเกเรคุงเอ้ยไม่ใช่ รีเจนรีเจน
เราโดน เราโดนเปิดตัวเฟซไปหนึ่งทีไอ้หนุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยใครเดินมา
บ้านเล็กซ้ายบ้านเล็กซ้ายล่างนะ บ้านเล็กบ้านเล็กซ้ายล่าง
โอเคครับ
เฮ้ยผมอยู่กับใจเกเรปะเนี่ยใจเกเรอยู่ขวาล่างใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยมันไม่วางประตู
นี่ไงใจใจ
ใช่ครับ
เลยอะ
ใจเกเรอยู่ขวาล่างใจเกเรอยู่ขวาล่าง
ถอนเกงรอเลยครับฟู่
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวนะ เฮ้ย ใครวิ่ง
คุณคุณคุณย่อเลยเลยผมยืนให้แล้วคุณย่อเอาไปย่อ
อ๋อ
ย่อ
ทำครับตูด
ย่อโอ
หันหลังมาดิหันหลังมาดิ
้ เกินนะ
ปันเถอะ
เขาโดนไล่อยู่สองคนนะเราทำอะไรกันเนี่ย
เช็คนะเช็คนะเฮ้ยโดนแทงหลัง
คุณต้องไปทำการกระทำใจเกเรใส่ฆาตกรนะ
มันไม่มานะ มันยังไม่มาเลยอะครับ
แล้วมันแห่
นี่ก็รีบเกินนะนี่ก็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 
อ๋อ หนุ่มหล่อยังไม่มาเลยอะ
นี่ก็หิวเกินนะ
อืมเอาเอาหนุ่มหล่อข้างๆก่อนได้ป่ะ
อะไรผมผู้หญิงจ้ะ ตัวละครผู้หญิงจ้ะ
<laughs> ได้หมดอะไม่ไม่ว่าชายและหญิงก็ได้หมดอะ
เอาอ่ะนี่มันเซ็กนี่มันไบเซ็กชวลวะ
โดนแบบ
เฮ้ย หาราวเช็คชุบเลยว่ะ
แม่ บอกเลย
ไบว่ะนี่มันไบเซ็กชวลวะ เฮ้ยเสร็จหนึ่งเครื่องว่ะเฮ้ยลุกนานจังวะ
รู้นะพวกกูลากใส่พวกมึงเนี่ย
<laughs> ลุกนานจังวะ
ไม่ใช่วะ
เฮ้ย
โดนฝ่ายมี
โอ้ยฉีกเลยครับ
ไอ้เฮียอยู่ข้างหรือว่า
ผม อยู่ตู้นี้ครับอยู่ตู้นี้ครับอยู่ตู้ศาลาตู้ศาลาตู้ศาลาขวาขวากลางขวากลางเออในศาลานี้เลยตู้เนี้ยเออตู้นี้เลย
ตู้ไหนครับตู้ไหนครับ ศาลาไหนศาลานี้เหรอ ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเราคนฉีกฉีกเขาหาฆาตกรนั่นแหละ
ตู้ตู้ที่คุณเอาหน้าจุ่มอ่ะ
ไหนวะฆาตกรอยู่ไหนวะ
เฮ้ยห้องวีเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เดินไปไหน
เป็นหาคนเจ็บ
เขาโดนเขาโดนแขวน
ช่วยเลยครับ
นะครับ
โดนแขวน
ช่วยเลย
แล้ว
ตรงกลางเลย
ครับ
ช่วยเลยช่วยเลยครับ
ช่วยเลยครับมาช่วยแล้วครับ
ช่วยเลยช่วยเลย
อ้าวฮะ
หนุ่มหล่อครับหนุ่มหล่อครับ
เฮ้ยคุณไม่เซ็ตคุณ
อ่ะกลับกลับไปเนาะครับกลับไปเนาะ
คุณไม่ย่อคุณไม่ย่อใส่เขาก่อนเหรอไอ้ล่อล่อมาได้นะล่อมาได้นะอยู่ตู้ศาลาด้านหลัง
ยอมไปแล้วไง
ตู้ศาลาด้านหลัง
กดกลับไปเนาะ
ตู้ศาลาด้านหลัง เออนี่นี่ตู้นี้ตู้นี้เออนั่นแหละนั่นแหละตู้นี้เลยคุณโฟ
โอ้สวย
เอ้ยมีไฟฉายบ้างผมไม่มีว่ะ เอาผม
วิ่งวนเพลินๆนะครับ
เอาผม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  อุ้ยโอ้โห
อยากเอาขั้น
ยังโดนอีกเหรอ
เปล่า
โอ้โหปิงตี ปิงระดับล้าน
ฆาตกรจริงนะครับ เอาผมครับเอาผมครับ
ปิงระดับล้าน ไล่ต่อไล่ต่อไล่ไล่ใจเกเรคุง
อยากโดนฆาตกรมากไม่ใช่หรือ
เอ้ยมีมีธานาว่ะเฮ้ยเราต้องฮิวกันนะเฮ้ย
พับเลยครับพับเลยครับ
มีธานานะมีธานานะต้องฮิวนะเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ตรงเครื่องคุณเลยที่คุณปั่นตอนที่เขาโดนแขวนนะไอ้ตอนที่ตอนที่
ตอนนี้อยู่
ฉีกครับผมฉีกครับผมฉีกครับผม
เขาล้มอ่ะ คุณโอ๊ตตอนที่เขาล้มอ่ะคุณโอ๊ต
เฮ้ย
เครื่องผมอยู่กลางผมอยู่กลางล่างเลยเนี่ย เออนี่นี่อยู่ตรงนี้แหละเออน่ะน่ะมา
โอ้ยละไม้ครับผู้
ไม่สนครับลมไม้ปล่อยใจเกเรไปปั่นไฟนะให้คุณโฟช่วยนะ
เอ้ย <chuckles> แขวนครับ
อ้าวชิบหายอยู่นี่กันหมดเลย
เห็นไหมเห็นออร่าฆาตกรไหมครับ
โอ้โห
เห็นเห็นครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นอย่างไกลเลยไหมครับผู้
เปิดตู้กรีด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 
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดตู้กรีด
กูแย่แล้ว
เห็นเห็นออร่าฆาตกรอย่างไกลเลย
ไปเลยไล่เลยไล่แล้วไล่แล้วเดี๋ยวผมช่วยเองไปเลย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 
วายเปิดตู้เฟกไอ้สัส
คุณคิว ใจเกเรคุงใจ
ว่าไงครับ
ไอ้เหี้ยแล้วพี่
เกเรคุง มีโดดตู้นะใจเกเรคุง
ไปตาบอดอะตอนนี้ตาบอดอะคือ
ไม่มีครับผู้
ใจเกเรคุงนิ่งๆใจเกเรคุงไปเอากล่องไปขโมยกล่องพยาบาลเขาใครเขามาเนี่ยฮะ
อืม
เฮ้ยมาว่ะเจเลใจเกเรคุงเขามา มาก็มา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 
มาแล้วแข็งสิโอ้ไม่แข็งอ่ะ
แข็งทำไมอ่ะไม่อยากแข็งนะ
คิงคิงอะครับ
ทำไมคุณไม่แข็งอ่ะแข็งเหมือนผม
ผมไม่แข็งกับคุณนะผม
โอ้
ดิ
ไม่อยากแข็งกับคุณ
ไม่คิงอะเออ
โคแข็งโปยอ่ะคุณไม่โคแข็งโปยเลยอ่ะฮัลโหล
โอ้ยังโอเคโดนโดนอันนี้อันนี้อันนี้สมควรโดน
บอกได้คำเดียวว่าใครคือเกย์ตัวจริง
ชิงแล้วชิงยาวเลยชิงยาวเลยระวังด้วย
ในสี่คนนี้มีหนึ่งคนเป็นเกย์ตัวจริง
อ่ามีหนึ่งคน มีหนึ่งคนเป็นเกย์นะ อ่าเรียบร้อย
แล้วผมก็น่าจะล้มนะครับ
อ่า
เซ็ตหย่อเลยเป็นไงนะโดนเซ็
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยไม่
ตหย่อ
กูอ่ะ
ไม่ครับ กลับไปครับ กลับไปหาโอ๊ตครับ
โดนเซ็ตหย่อเฮ้ยเอา
อ๋ออยากลง
ไปหาโอ๊ตครับ
อยากอ่านจริงเหรอครับ
จะลากใส่ผมเหรอจะลากใส่ผมเหรอ ยังเร็วอีกล้านปีถ้าจะลากใส่ผมอะ เร็วอีกล้านปีนะ
วันนี้กูจริงเลย
เฮ้ยปั่นไฟดิเฮ้ย
รู้อะไรไม่ทำงี้นะ
ปั่นไฟ
อ่าเลยสี่คนนี้
ธานา ธานาสี่ธานาสี่เราต้องฮิวเลย ฮิวเสร็จแล้วค่อยปั่นไฟมันปั่นไม่ขึ้น อยู่ผมบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อ้าวชิบหายผมลากมาบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่คู่ เฮ้ย มันมาหาผมอะ มันเดินตรงมาหาผมเลยว่ะ
โอเคโอเคโอเคฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน
ไม่ กลับมา กลับไปไอ้นู่นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูทรงแล้วดูทรงแล้วเราน่าจะได้คนแรกกันละ
น่าจะใช่นะไม่หวังรอดเลยแล้วดิ
คุณคิวคุณต้องไปเทรดแล้วนะ
อะไรครับ กำลังไปครับ
ไปเทรดเลยคุณอยู่ใกล้สุดอะ
ผมอยู่ไกลมากเลยครับ
ไปเลย
ใช่ สองคนสองคนใกล้กว่าสองคนใกล้
ไกลมากเลยครับ
ใช่สองสองคนใกล้กว่าแต่สองคนไม่ไปนะ
กว่า
สองคนสองคนอยากอยากได้หนึ่งคนนะดิ
เอออยากได้หนึ่งคนนะเด็ก
เฮ้ยงั้นไม่นับนะ
ไปรอเล่นรอเล่น
กลับมานะ
แบบเนี้ย
มันกลับมานะครับ เห็นเห็นนะ
ไปเร็ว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 
กำลังไปครับ
แบบที่อะไรเขาเห็นสองคนไอ้หนุ่ม
ไปเร็วไปเร็ว ไปช่วยได้นะ
โอ
ง้า
้
อ่าไม่
งเลยครับง้างเลยครับ ง้างครับง้างครับ
ทันปะวะทันปะวะ
เฮียเราวิ่งออกดิเขาสาว
อยู่ตู้บ้านใหญ่อยู่ตู้บ้านใหญ่อยู่ตู้บ้านใหญ่
เอาตายเลยวะครับ
ปั่นไฟดีครับ
ฮีลก่อนครับ
เอาชิบหายชิงมาแน่
เอ้ยเอาคนตีเหรอ
ชิงมาชิงมาหาผมชิงมาผมชิงมาผมหาผมอยู่หาผมอยู่ฮะเอ้ยไม่เอาไม่เอาคุณคิวอ่าคุณคิวฮิว
ลองทางลง
อ้าวเสร็จครับ
เสร็จนะเรียบร้อยคนที่สี่
ฮีลเสร็จเลยครับ
คนที่สี่พอดีเลยคนที่สี่พอดีเลย
อ้าแล้วครับ อ้าแล้วครับอ้าแล้วครับ
คนที่สี่พอดีเลยอ่ะเรียบร้อย
อ่าโดนเซ็ตหย่อได้เลย
คนที่สี่พอดีเลยคนที่สี่พอดีเลยฮ
เฮ้ยอิยู่
วกัน
เออ
บ้านเล็กนะ
ดีฮิวกันหน่อยฮิวไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ <chuckles>
ไอ้สัตว์เจอคนลากใส่ไอ้เหี้ย
เอ้ยปั่นเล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 ย ธนาสามขึ้นอยู่ปั่นขึ้นอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับรูปหล่อ คิดถึงจึงบอกไง ก็เลยมาหาอะ อดใจไม่ไหวจริง
โอ้โห
<chuckles>
นี่ก็ใจเกเรเกินนะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักใคร <chuckles> ยังไม่ฟัง <chuckles>
มามามาเฮ้ยเฮ้ยมีคนลากมา
เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนวะ ไม่โดนนะแต่ผมโดน
ฝันวืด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 
ยังโดนอีกเหรอ ลากใส่เลย
ลากใส่เลยแล้วกัน
ฮิวก่อนฮิวก่อนคุณโบ๊ทฮิวก่อน
อ่านลืมไปว่าใส่ตายยากกว่านี่หว่าก็ว่าทำไมสปินไม่ไป
อ้าว
เออ เขามาค้างแถวนี้เหรอครับ ทางเยอะ ๆ อยากโดนเหรอ?
เฮ้ยอยากโดนจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่คุณนะเด็กคุณโฟเด็ก
โอ้
เฮ้ยเปิดตู้กรีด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 แล้ว
เนี่ยครับผมกำลังเซ็ตหย่ออยู่
อ้าวเฮ้ยคุณคุณโอ๊ตใส่มาด้วยเหรออุ้มนก
ใส่อุ้มมาสิ
ใส่มาวะเอ้ยงั้นพวกเราสองคนก็รอดแล้วล่ะพวกเราสองคนก็
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เราเราปลอดภัยดิ
รอดแล้วล่ะ
safety ดิ
ไปงั้นงั้นเราไปปั่นวันใหญ่กันต่อไป
ไป กลับ
ไปปล่อยสองคนนั้นเขาลุยกันอีกไป
หาไม่เจอไง เขาหา ค คนเรา สองคนไม่เจอไง แล้วเมื่อกี้เราแบบ ลับ ๆ กันอยู่ไง
อ๋อชอบอยู่สองคนเลยเหรอ
ใช่ สาม คนก็ได้นะครับ แบบ threesome อะ
อ๋อเซ็กหมูอะ
ไอ้เหี้ยแล้วผีโดนเปิดตู้เฟซอีกรอบครับพี่น้อง
เอ้ยกลับมาเหรอ
เฮ้ยกลับมา ชี้ชี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมันชิงไปแล้วชิงไปแล้วชิงไปแล้วเอ้ย
คนสุดท้ายซวยนะ
ปล่อยแห่ปล่อยแห่
ออก map นะครับออก map นะครับผู้
อ้าวปัดไฟได้ยังครับ
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผมผมล้มละ ล้มละเอ้ยไม่ล้มว่ะไม่ล้ม เอาสุดเอาสุด เอาสุดเอาสุดปั่นเร็วปั่นเร็วปั่นด่วน
ปั่นยังไงอะติดธนาเหรอครับ
ปั่นด่วน
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอะได้อยู่นะปั่นอย่างอื่นอะได้อยู่
เออปัดอะไรปัดสล็อตหรือเปล่า
อือหือ ไม่ดีมาก
ปั่นใจ
โอ้ยมาหาแล้วครับอยากโดนเหลือเกิน
โอ้ นานสุดแล้วนะ นานสุดแล้วนะนานสุดแล้วนะ
ตูดมาครับนายหันตูดมา
เอ้ยปัดไฟ
ไอ้นี่ก็ยังจะหันตูดอีก บ้านใหญ่มันจะมันจะเสร็จเลยอยู่แล้วเนี่ย
ส่งส่งจริงเลย
บ้านใหญ่มันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย
ไม่เสร็จอ่ะดิ
แขวน ไม่มีเสาขาวนี่หว่า เฮ้ยใครปล่อยเครื่องเหลืองไว้ตรงนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยคุณคิวเหรอปล่อยเครื่องเหลืองไว้อะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้เอาเครื่องเหลืองมาครับ
หรอเอาแต่คุณแต่คุณก็ใส่เหลืองไม่ใช่เหรอ
ใช่ อืม ล้างตูดมารอยังอะ
<laughs> เกิน อ่าเรียบร้อยเปิดตู้เปิดตู้
เพราะเปิดตู้กรีด
ปั่นให้เสร็จเร็ว
ทำเป็นดาราเอวีเลยนะหนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาปั่นบ้านใหญ่ทีดีเฮ้ยมาช่วยด้วยเฮ้ยไกลทุกคนอยู่ไกลผมหมดเลยเฮ้ย
เออ กำลังวิ่งไป
มาปั่นเอาบ้านใหญ่ออกให้ด้วยเฮ้ย
โอ้ยโดนไปหนึ่งแผลครับ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ติดตาบอดติดตาบอดมองไม่เห็น
มาวิ่งมามาอยู่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ฝั่งขวาบ้านใหญ่ฝั่งขวา
เอาผมสุดครับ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 
อยู่ประมาณขวาอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนจากบ้านจากบ้านเล็กบ้านเล็กเป็นซ้ายล่าง
อุ้ย
ผมอยู่ซ้ายบนผมอยู่ซ้ายบน
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนี่นี่โอเคมาเร็ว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 เฟสสองแล้วเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งอยู่
ไหวครับ
ทันปะวะไม่ทันวะ
เฮ้ยฐานฐานฐาน
เฮ้ยทันว่ะเฮ้ย
ของจริงเลย
คุณคือฮีโร่
เฮ้ยก่อนทุกทีโลกเดี๋ยวฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเดี๋ยวผมพี่ว่ามามากลับมาเขากลับมาอยู่เขากำลังกลับมาทางนี้
อ่าโคตรเจ๋ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยู่แต่ยากให้ให้ให้คุณโฟไปช่วย
ผมว่าผมน่าจะได้คนแรกแล้วล่ะจริง
<laughs> ใจเกเรคนแรกว่ะ
จริง
ใจเกเรคุง
เดี๋ยว เสร็จแล้วหนุ่ม
ใจเกเรคุงคนแรกนะ
เล่นละสองเครื่องแล้วอ่ะ อาจจะรอดสี่ก็ได้เนาะ
เฮ้ย
ใช่นั่นเนี่ยคนแรกจริงด้วยใจเกเรคุง
เป็นทุกอย่างแล้วอะ
ไม่เคยไม่เคย
เอาเลยครับเอาเลยครับเขาเอาผมเลยครับ
ไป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 ปั่นไปปั่นมันใหญ่เร็วไปปั่นมันใหญ่เร็ว
กำลังมากำลังไปแล้วกำลังไปบ้านแผล
ไอ้ไอ้ไอ้
เร็ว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 
ล้มครับล้มครับ
เราได้คนแรก
อ๋อ คนใจเกเรของผมไปซะแล้ว
เนี่ยสามเกมติดแล้วนะ
ไม่ได้เอา perk จุกมาเลยเหรอครับ
ใจเกเรคุง
โดนซ้ำไม่พักเลยอ่ะ
ใจเกเรคุง ไอ้กล่องพยาบาลว่ะโชคดีจัง ไอ้เกเรคุง
เร็วพี่รีบปั่นก่อนโดนเหมือนตะกี้
ผมอยู่อยู่อยู่ตู้เอ้ยเขามาบ้านใหญ่นะมาบ้านใหญ่
ปั่น เฮ้ยไอ้นิ่งเปล่านิ่งก็เปล่าแค่นั้นเอง
ผมอยู่ตู้นี้นะดูดูทุกคนเออดูดูนี่นี่อยู่ตู้นี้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 
มันมันทำสุดหล่อผมไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันชิงมันชิง
ที่ไหนวะพี่
มัน
โดนตายแล้ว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 
เฮ้ยมันชิงอ่ะ สวย
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
โดนแล้ว
ไปรับให้เป่า
ไม่ต้อง โดนชิงแล้วไปแล้วไปแล้วชิงไปแล้วชิงไปแล้วชิงไปแล้ว
เฮ้ยโป๊กแล้วไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งโคบอย่าเพิ่งโคบอย่าเพิ่งโคบ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งโคบอย่าเพิ่งโคบเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อย่าเพิ่งโคบกลับมาผม กลับมาผม เอาสุดเอาสุดไม่เอาทรง
แม่ยัง
เอาผมสุด
แม่ยัง
สุดสุดอะไรสุดหล่อหรือเปล่า
ตาบอดว่ะ ผมมองไม่เห็นว่ะ
แม่
โอ้ติดติดติดปั่นต่อเลยนะเอาเสร็จเลยวะมีมีนี่อะดรีนาลีน
ผมไม่มี ทั้งวันนะกูบอกเลยถ้ามึงไม่ทืบอะ เฮ้ยชิงแล้ว
โอ้ยอยากโดนจังเลย กลับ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 ที่กลับกลับ
ไว้ ตัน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 
อย่าเพิ่งฮิวเสร็จเด้อเอ้ยปล่อยแฮแล้วปล่อยแฮแล้วทืบเครื่อง
คนจะเก็บ quest นะครับตอนเนี้ย
เจอผมเจอผม
เฮ้ยปั่นไฟเฮ้ยปั่นไฟเฮ้ย
มีคนเก็บ quest นะมีคนเก็บ quest นะ
เฮ้ยทำไมมันเสียงมันใกล้จังวะ ปั่นโอเคกูโดนชิงอีก
นิ่งไว้สุดหล่อ
ขอโทษ
แล้วกูเพิ่งฮิวเสร็จเองเฮ้ย โอ้โหลากใส่เฉย
ไม่อันนี้ไม่รู้จริงโทษโทษโทษ
เพิ่งฮิวเสร็จเอง
เพิ่งเพิ่งวนมาจากหลังมันใหญ่
โอ้ยล้มแม่งเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเพิ่งฮิวเสร็จเองเฮ้ย
เสร็จไหมนี่อ่ะ
เหลือจะเชื่อ
มันไม่มีไม้เลยเข้ามันใหญ่
เหลือจะเชื่อนะ บ้านใหญ่จุกเด็กก็มีนะอุ้ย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 ตีซ้ำว่ะตีซ้ำว่ะโดนจุกแล้วโดนมันจุมันโดนผมจุกก็ตีซ้ำว่ะ
นิ่งเปล่านิ่งเปล่า
<laughs> นิ่งเปล่ารู้คนแรกเลย
เอ้ย
ไปช่วยผมได้นะใครโดนใครโดนชิงแล้วช่วยผมได้
เดี๋ยววิ่งไป
กลับมากลับมากลับมามันจะชิงมันกลับมากลับมา
ไม่เห็น
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมัน
เอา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 
มันพื้นตัวตรงนี้เลยนะเอาเอาเอา
เอาเอาอะไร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  อะไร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  โอเคมีคนตายแล้ว
ดึงดึงยังดึงยัง
มีคนตายแล้วมีคนตายแล้ว
แล้ว
ปั่นไฟเร็ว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 
เฮ้ยเครื่องนี้ต้องเสร็จอีกนิดเดียว เสร็จอีกนิดเดียว
เร็ว
เฮ้ยขอร้องอะดรีนาลีนเฮ้ยอีกนิดเดียว
อยู่กับผม อยู่กับผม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 
ไปแล้วกูบิดแล้วบิดบิดครับ
ปล่อยแห่ปล่อยแห่ปล่อยแห่เอ้ยไปไปเอาเขาขึ้นไปเอาเขาขึ้นเขาเอา
ได้ได้เดี๋ยววิ่งไปไอสัตว์วิ่งติดอีก
เร็ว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  เอาผมตายแล้วผมตายแล้วไปเลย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 เร็ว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 เอาเขาขึ้นเอาขึ้น
เฮ้ย เคเคเคกำลังวิ่งเลย
เร็วเร็วเร็วเราก็ไปเปิดประตูแยกกันเปิดแยกกันเปิดแยกกันเปิด
เฮ้ย รีไวมีรีไวมีรีไวมี
แยกกันเปิดแยกกันเปิดแยกกันเปิดแยก
ไปวิ่งครับพี่น้อง
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตรงนี้
กันเปิด แยกกันเปิดแยกกันเปิดแยกกันเปิด อีกเครื่องอีกอีก
เดี๋ยวเปิดแต่
เจอเฉย
อันนึงอีกอีกอันนึงอยู่ตรง
ไปกันอยู่ล่างไอ้หนุ่ม
เอออีกอันนึงอยู่เออไปไปแยกกันเปิดแยกกันเปิดอีกอันนึงอยู่กลางอีกอันนึงอยู่กลางไอ้ อยู่ขวากลางอันนึงแล้วก็อยู่ล่างอันนึง
อยู่ผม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 เปิดเลยเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยไปดู
เลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไปดู
อันนี้มันโดนผมจุ้งนะมันแค้นผมมาก
รอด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 
ออกได้ออกเลยนะออก
มันทั้งมันทั้งโดน
เฮ้ยถ้ารอดหมดเลยดิ
ได้ออกเลย
มันทั้งโดนผมจุ้งมันทั้งโดนผมเปิดตู้ดิ
เออรีบออกรีบออกรีบออกออกออก
ออกเลย ออกเลยคุณออกเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไอ้เหี้ยกันประตูฮะแล้วเว้ย
เออเดี๋ยวโดนกั้นประตูนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเออลืม
เออแล้วมีกั้นประตูฮาเลยนะ
ช่วยวี
มีไม่ช้ามากเลยรู้จัก
เออถ้ามีฮาเฮ้ยในเวลาแล้ววะ
อะไร
ของคนที่จะต้องสุ่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยเซตเดิม
โน ไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี